สวัสดีครับพบเช่นเคยครับผมร้านอัมโปไบนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะ วันนี้อยู่กับผู้ดีอังกฤษเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว thruxton R ปี สองพันสิบหก นะครับผม สีเทายอดนิยมนะครับผม ไปพาไปชมของแต่งรอบคันกันไป คันนี้ท่อแต่งนะครับผมท่อคู่นะ full นะครับผม อ่าเป็นท่อ Vance and Hines สวยๆเลยครับผมเสียงเพราะๆเดี๋ยวพาไปชมท้ายคลิปอ่ะคันนี้จะมีโช้ค Öhlins มาให้นะครับผม อ่า ปั๊มหน้าเป็น Brembo นะ Brembo เอ็ม ห้าสิบ แล้วก็มีการ์ดแข้งมาให้เรียบร้อยนะครับผม ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอ่ะ ไฟเลี้ยวหน้าอย่างสวยอ่ะ กระจกได้ทรงคลาสสิกนะ ดูครับไฟเลี้ยวตรงตุ้มปลายแฮนด์นะอ่า สวยๆเลย ไล่มารอบคันนะผม สภาพยางพร้อมใช้งานนะ รถสีเดิมนะครับผม ไม่ผ่านการทำสีนะ สภาพตามก็มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผม เครื่องยนต์นั้นแน่นมากนะ สภาพล้อหลังก็ยางสวยๆ ได้ท้ายสั้นแต่งนะ ไฟเลี้ยวหลัง ไฟเลี้ยวหลังเป็น แอล อี ดี วิ่งเส้นยาวเลยนะครับผม เนี่ย สวยๆนะ เบิกใหม่หกพันได้ มา มาดูเลขไมล์กัน พลาสติก พลาสติกเรือนไมล์ยังอยู่เลยครับ เจ้าของไม่ได้แกะออกเลย เรือนไมล์อยู่ที่สองหมื่นนะครับผม วิ่งสองหมื่นเท่านั้น มาฟังเสียงกัน เนี่ยผมรอบเดินเบานะ Triumph มีโหมดด้วยนะครับผมคันนี้มีสามโหมดนะครับ สามารถปรับได้ ระบบไฟติดครบ เราเบิ้ลให้ฟัง เสียงเขาเพราะนะครับผม ใครหารถขี่สไตล์ผู้ดีอังกฤษนะผมหมอบหมอบหน่อย อย่าลืมมาดูคันนี้นะครับผม เครดิตดีออกรถแค่ศูนย์บาทนะครับผม ร้านเราซื้อรถร้านเราได้อะไรครับ รับประกันหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผม เครื่องยนต์ระบบไฟทั้งหมดเลยนะครับผม ฟรีสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ